สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปเนี้ย มันสืบเนื่องมาจากครับ มีน้องท่านหนึ่งอยากให้ผมทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับไรแดงนะครับ ก็จัดการกับไรแดงนั้นซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเรื่องไรแดงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่ารอบเนี้ยผมอยากจะมาทำให้เพื่อนๆดู และน้องท่านนั้นดูแบบเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้จะมีเทคนิคขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับ เพราะผมมองว่าโอ้โหไรแดงเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ โอเคครับไปรับชมกันเลย ซึ่งผมบอกเลย ถ้าให้ผมเทียบกับโรคต่างๆนะ หรือแม้กระทั่งแบบพวกแมลงต่างๆเนี่ยผมให้ไรแดงสำหรับผมนะ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยผมเลยอยากจะมาแนะนำเพราะผมมองว่าขั้นตอนเทคนิควิธีการเนี้ยผมใช้เนี่ยมันได้ผลนะครับ ส่วนไรแดงมันมีที่มายังไงมันมาจากไหนเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมีแปะลิงก์คลิปคราวที่แล้วนะครับ ที่ผมทำให้ดูนะครับไรแดงเนี่ยครับเราซึ่งถ้าเราใช้ยาเนี่ยครับใช้สารเคมี ถ้าเราใช้ยากับเขาเนี่ยครับถ้าแบบตัวแรกถ้ามันใช้ไม่สำเร็จเนี่ยโอ้โหมันดื้อยาได้ด้วยนะครับ ซึ่งเลยคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะมี 2 ตัวยามาแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมมี 2 ตัวยามาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ผมใช้นะครับ นี่แหละครับ ตัวแรก อันนี้เขาเรียกว่าออทุสนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ว่าผมใช้ออทุสนะครับในการใช้ฉีดไรแดงนะครับไรแดงนี้มันเป็นแมงนะครับ คือมันจะมี 8 ขานะครับ ประเภทเดียวกับแมงมุมนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้เลยนะครับออไม้แต่เดี๋ยวผมจะมีแนบฉลากให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าออไม้ขวดหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ มันก็เป็น 2 ตัวที่ผมใช้เพียงแต่ว่าไอ้คลิปเนี้ยไอ้2ขวดเนี้ยที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ต่างกันนิดเดียวครับ คือต่างกันในช่วงเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งออทุสเนี่ยผมจะใช้ตอนเช้า ไอออไม้เนี่ยผมจะใช้ตอนเย็น ถามว่าทำไมออไม้นี้ผมถึงใช้ตอนเย็น เพราะว่า ไอ้นี้มันเป็นยาร้อน ถ้าแบบเวลาเราฉีดตอนเช้าหรือฉีดตอนสายๆเนี่ยครับแล้วเวลาถ้าแดดมันร้อนเนี่ยครับมันทำให้ ใบของต้นไม้มันไหม้ได้นะครับ ส่วนในวิธีการฉีดเนี่ยครับผมแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ คือเวลาเราจะฉีดเนี่ยครับเราต้องฉีดให้มันทั่วใบนะครับ บนใบหลังใบนะครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าไอ้ไรแดงเนี่ยมันโจมตีชวนชมเราได้ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบมาอยู่ตามใต้ใบของเรานะครับ ผมถึงบอกว่าให้สังเกตด้วยการพลิกใบดูนะครับ เพราะเราจะเห็นตัวที่มันเดินแบบยัวเยียยัวเยียแล้วครับ คือหลักๆเนี่ยมันจะมาดูดน้ำเลี้ยงของใบนะครับ ซึ่งถ้าเราเจอเร็วเนี่ยครับเราสามารถถ้าเกิดเราฉีดยาฆ่ามันได้นะครับ ใบนี้มันก็ยังสามารถกลับมาฟื้นได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องตัดใบทิ้งนะครับ ผมถึงบอกว่าการเดินดูต้นไม้เนี่ยครับถ้าเรารู้ว่าเราโดนไรแดงเนี่ย เราอาจจะแยกมัน หรือแม้กระทั่งว่าฉีดยาฆ่าไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่จัดการเนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยครับ มันดูดน้ำเลี้ยงของใบจนหมดเนี่ยใบมันก็จะเหี่ยวแห้งหลุดร่วง และไม้ของเราก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ แต่สุดท้ายจริงๆที่ผมรับไม่ได้จริงๆเนี่ยคือไม้มันจะโทรมมากโอ้ มันจะดูไม่สวยเลยครับพูดง่ายๆดูน่าเกลียดเลยนะครับเพื่อนๆ
เหมือนอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับเวลาเราฉีดยาไปเนี่ยไอ้ไรแดงเนี่ยครับถ้าฉีดเข้าไปเนี่ยถ้ามันไม่โดนตัวมันเต็มๆเนี่ยครับมันไม่ตายนะครับพอมันไม่ตายเนี่ยดื้อยาด้วยนะครับพอมันไม่ตายเนี่ยมันก็จะอยู่ต่อแล้วมันก็ขยายพันธุ์นะครับแล้วมันก็จะลามไปต้นข้างๆนะครับ เนี่ยครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าคลิปเนี้ยผมถึงมาแนะนำให้ใช้ออไม้อีกตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยผมฉีดออซุสไปแล้วใช่ไหมครับตอนเย็นเนี่ยผมก็จะฉีดออไม้ซ้ำเข้าไปอีกรอบเลยครับมันเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรครับตีงูก็ต้องตีให้ตายนั่นเองนะครับ และหลักการเหมือนกันครับฉีดก็ต้องฉีดให้ทั่วใบใบหลังใบนะครับซึ่งผมว่าวิธีเนี้ยเอาอยู่แน่นอนครับ
แต่เวลาฉีดยาจะให้ดีก็พยายามเน้นที่ใต้ใบนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าไอ้ไรแดงเนี่ยมันมาดูดน้ำเลี้ยงของใบนะครับ ใต้ใบเนี่ยเน้นๆไปเลยครับ
ซึ่งอย่างคลิปนี้ครับตอนแรกผมว่าผมพยายามเดินหาต้นไม้ที่มันโดนไรแดงนะครับสุดท้ายทั้งสวนผมมันไม่มีต้นไหนที่โดนไรแดงนะครับผมถึงบอกว่าวิธีการเนี้ยผมว่าผมใช้แล้วมันดีจริงๆนะครับ แล้วส่วนไอ้วิธีใช้เนี่ย
ข้างขวดเขาก็เขียนนะครับใช้ 20-30 มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ 20 ลิตร
ทั้ง2ขวดนี้ผมใช้ปริมาณเท่ากันเลยนะครับในการผสมฉีดนะครับผมย้ำอีกทีนะครับออซูสผมใช้ตอนเช้านะส่วนในออไม้เนี่ยผมใช้ตอนเย็นมันเหมือนแบบตีงูก็ตีให้ตายนะครับคือตีซ้ำเลยครับคือรอบแรกใช้ไปเนี่ยจริงๆออซูสเนี่ยผมแทบจะเอาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมที่คลิปนี้ผมมาบอกว่าผมทำแบบเข้มข้นเลยนะครับคำว่าเข้มข้นมันหมายถึงแบบต้องเอาให้อยู่ต้องเอาให้ตายใน 100% เลยครับไอ้ไรแดงเนี่ยยุคนี้สมัยนี้ครับไอ้คำว่าสารเคมีนะครับผมว่าผู้จำหน่ายคนคิดค้นเนี่ยเขาก็คิดมาดีนะครับมันก็ไม่ถึงกับว่ามันถึงกับทำอันตรายมนุษย์อะไรได้มากมายหรอกครับเพียงแต่ว่าไอ้วิธีการใช้เนี่ยเราอาจจะต้องใส่ถุงมือหรือใส่แมสในการป้องกันเวลาเราใช้เวลาเราพ่นนะครับ ที่ผมบอกว่าไรแดงเนี่ยต้องสารเคมีเพราะว่าอะไรครับปกติโรคต่างๆนะครับอย่างเช่นโรคราน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรามันเป็นแล้วใช่ไหมเราแค่ตัดใบแล้วใบมันไปทิ้งให้ไกลกับต้นไม้ของเรานะครับผมเคยได้ยินบางคนก็พูดนะครับว่าแค่ให้ตัดใบนะครับไรแดงก็จะหายมันจะหายได้ครับ
แล้วซึ่งถ้าไรแดงมันลงเนี่ยโอ้โหมันขยายพันธุ์เร็วมากเลยนะครับจริงๆตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมเคยทำเลยนะครับมันมีการระยะการฟักตัวของตั้งแต่เป็นตัวเป็นไข่เลยครับแล้วจนมาเป็นตัวอ่อนแล้วก็เป็นตัวปกติของไรแดงเลยนะครับ ไรพวกนี้มันขยายพันธุ์เร็วมากครับเพราะฉะนั้นที่ผมบอกครับแค่การตัดใบมันเอาไม่อยู่หรอกครับ
ผมเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับยาประเภทพวกนี้มันเป็นประเภทที่แบบฉีดตัวตายนะครับก็คือถ้าโดนตัวเนี่ยตายแน่นอนครับเพียงแต่ว่าเวลาฉีดเนี่ยเราต้องฉีดให้มันทั่วใบเลยนะครับ บนใบหลังใบนะครับเพื่อนๆ2ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ confirm อย่างข้อมูลเนี่ยของออซูเนี่ยเขาก็เขียนไว้นะครับในความร้ายกาจของไรแดงนะครับเวลาเราฉีดพ่นเนี่ยควรจะฉีดให้มันโดนตัวเต็มๆนะครับเพื่อการกำจัดที่เพราะว่าบางทีอ่ะมันมีตัวไข่อะไรเงี้ยบางทีมันโดนไข่ไม่เต็มที่ครับเพราะไข่มันยังฟักอยู่เนี่ยมันยังไม่เป็นตัวเนี่ยครับข้างขวดเขายังเขียนกำกับเลยนะครับทางที่ดีเนี่ยควรจะฉีดซ้ำด้วยนะครับประมาณ3วันถึงฉีด1ครั้งนะครับ เพื่อให้มันได้ผล 100% นะครับผมถึงบอกว่าโหไรแดงนี่มันร้ายจริงๆนะเพื่อนๆเนี่ยครับคลิปเนี้ยผมถึงมาแนะนำให้ใช้ตัวยา2ตัวยานะครับอย่างที่เรารู้กันโอ้โหไรแดงนี่มันร้ายมากนะครับไอ้คันจะใช้วิธีธรรมชาติตัดใบเอาไปทิ้งเนี่ยโอ้โหไม่ได้ผลแล้วครับไอ้ก่อนตอนผมหัดเล่นชวนชมใหม่ๆผมยอมรับนะผมเคยท้อนะครับแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือไรแดงว่ามันคืออะไรใบมันทำไมมันดูสักๆใบมันขาวๆนะครับ จนวันหนึ่งผมลองปรึกษาผู้รู้เนี่ยครับเขาก็เลยบอกว่าลองให้ดูที่ใบดูที่ใต้ใบโอ้ผมนี่ร้องอ้อเลยครับ มีทั้งใยแมงมุมมีทั้งตัวนี้เดินยัวเยียยัวเยียนะครับแล้วไอ้ลายแดงนี้มันก็มีทั้งลายแดงลายขาวมีเพื่อนสอบถามผมบอกว่าลองดูที่ใบนะครับลองพลิกดูนะครับมันจะเห็นตัวเล็กๆนะครับมันจะเดินเพียงแต่ว่าไอ้ต้นนี้ไม่มีลายแดงนะครับ <laughs> เพราะว่าผมใช้ยาดีนะก็นี่แหละครับคลิปเนี้ยผมก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับคลิปเนี้ยผมไม่ได้มาใช้ยาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าไอ้ต้นไม้ของผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นไรแดงนะครับ ยา2ตัวนี้ทางที่ดีควรจะใช้ตอนที่ไรแดงมันลงนั่นเองนะครับมันจะได้ผล 100% นะครับเพราะไอ้ครั้นจะฉีดป้องกันเนี่ยไม่ค่อยดีหรอกครับขนาดฉีดไม่โดนตัวมันเต็มๆเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นฉีดป้องกันมันไม่ค่อยได้ผลหรอกครับที่สำคัญมันเปลืองด้วยนะครับซึ่งไอ้ไรแดงเนี่ยโหความร้ายกาจของมันเนี่ยมันก็ลอยมาตามลมนะครับ อยู่ที่ว่าบ้านไหนสวนไหนจะโชคร้ายนะครับจะเจอไรแดงลงนะ
แม้กระทั่งนกเนี่ยมันก็เป็นพาหะที่พาไข่ของไรแดงมาสู่ต้นไม้ของเราได้นะครับ
ทำต้นไม้เราก็ต้องหมั่นเดินดูต้นไม้นะครับเช้าๆเนี่ยครับดีครับเดินดูโรคต่างๆเดินดูหนอนอะไรแบบนี้ครับ แม้กระทั่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนี่ยครับก็เดินดูด้วยว่าไม้ของเรามันเน่าไหมนะครับเพื่อนๆ
เพราะว่าการเดินดูต้นไม้เช้าๆเนี่ยครับมันเป็นข้อดีครับถึงแม้ว่าถ้าต้นไม้ของเรามันเป็นไรแดงเนี่ยถ้าเรารู้เร็วเนี่ยครับเราก็สามารถแยกต้นไม้มาจัดการได้นะครับดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เพราะอย่างที่รู้ครับไรแดงแป๊บเดียวครับมันขยายพันธุ์เร็วมากนะครับจาก1ต้นไปเป็น10ต้นเป็น100ต้นเลยนะครับไอ้ไรแดงเนี่ย
ก่อนหน้านั้นตอนนี้ผมยังไม่เคยใช้ยาพวกนี้โอ้โหผมปวดหัวผมยอมรับเลยครับผมแทบจะเลิกเล่นต้นไม้นะครับเพราะว่าไอ้ไรแดงเนี่ยครับ ผมถึงมาพูดอีกครั้งนะครับผมบอกเลยครับไอ้ไรแดงเนี่ยมันเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของผมเลยนะครับเพื่อนๆถึงบอกว่าถ้ามันเป็นไรแดงเนี่ยถ้ามันแก้ไม่หายเนี่ยโอ้โหปวดหัวมากนะครับ คลิปเนี้ยผมว่าผมก็จะจบแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมเลยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ